นอนนะ นอน นอนอาบแดด ไก่ปิ้งและ
เอาลุกได้แล้วลูกลุกได้แล้ว สบายเหรอ
แล้วแล้วดูมันชี้ขา
ไหน ลองเหยียดขาสองข้างเลยสิลูก ไหนน้ำเพชรไม่เหยียดขาให้เขาสองข้างดิ เหยียดขาสองข้างนะ อืมสบายลูกนอนอย่างนี้สบาย เออ ตากแดดลูกนอนอาบแดดลูกเออเก่งจังเลย สบายไหมเนี่ย ฮะ เอาหลับซะงั้น
ยังไม่หลับ
หลับหลับตาข้างหลับตาข้างซ้ายด้วย คือแบบฟินมาก อ้าวตื่นลืมตาแล้ว ปูไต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  ปูไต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  ปูไตปูไตปูไต
แล้วมันก็
ปูไตปูไต
ไอ้น้องเขาก็อุ๊ยดูหันคอดีน่ากลัวมากเลย
อืม
ไก่หันนะ
ปูไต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  นี่มันสบายหรือไงเนี่ย หืม หืม สบายไหมเนี่ย หืม ปูไตปูไตปูไต อืมตากแดดลูก อ๋อเขาชอบเพราะว่าเขาได้ตากแดดไง
อ๋อ
เขาได้ตากขนเขา นวดขานวดขาหู น่องใหญ่แล้ว
แม่แม่ชอบแม่จะเอาไปกิน
<laughs> เออ ปูไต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  <laughs> โอ้ยไก่อะไรมันจะรู้ขนาดนั้น
จ๊ะเอ๋ อุ๊ย
นอนหลับอยู่ตกใจเลย
สรุป นอนดีๆไม่เป็นใช่ไหมอ่ะ
มานี่ลงมาคาราเมล มา อืม <laughs>
Good girl.
เป็นไง ให้มันรู้ซะมั่ง
ว่าไผ่เป็นไผ่ สักพักหนึ่งขี้ใส่หลังป้า
ไม่หนูต้องหันเอ้ยอย่าหันตูดดิ ไม่ตัวเองหันหน้าไปทางนู้น เอาเอาเฮ้ยดูขี้รถหัว ไม่ ไม่นะ ไม่นะ
โอ้ย
เอา นี่อาหารหน้ามาเร็ว
แบบป้าป๋าค่อยๆแบบยืนตัวตรงอ่ะเดี๋ยวมันก็อันนี้อุ้ย เจ็บไหม
ไม่เหลือ โอ้ยจิกหัวทำไม
<laughs> ถอนผมงอก
ไม่ใช่ตัวเองหันหลังดิหันหน้าหันหน้า หันหน้าไป หันหน้าเออเออหันหน้าอย่างนี้แหละ เอา เอาโบโลน่ามาให้น้องกินไป
หมดแล้ว หมดแล้ว
พี่น้ำเพชรกินโบโลน่าหมดแล้ว